แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคุกกี้มะม่วงกันค่ะ สูตรนี้นะคะเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สุก1ลูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นเสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยหรือชามนะคะ แล้วก็เติมข้าวโอ๊ตลงไปค่ะ ก็ใส่ทีละน้อยก่อนก็ได้นะ สำหรับสูตรนี้ไม่มีตวงวัดอะไรนะคะ กะกะเอาได้เลยนะ คนแล้วก็รู้สึกว่ามันยังแบบเหลวอยู่นะ เราก็เลยเติมแป้งสเปลค่ะ ค่อยๆเติมไปอย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ ก็ยังเหลวอยู่นะคะเพื่อนเดี๋ยวเติมแป้งสเปลอีกนะคะ แล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูอีกนิดหน่อยค่ะ ลองชิมดูได้นะคะ ถ้าไม่หวานก็ใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ อันนี้เราใส่น้ำผึ้งลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเติมแป้งสเปลอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังเหลวอยู่นะ หรือว่าใครจะใส่เป็น ข้าวโอ๊ตเลยก็ได้นะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันเนาะ ก็ให้มันแบบ ไม่เหลวจนเกินไปนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะอบทั้งในเตาอบแล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ความหนาของคุกกี้เราก็ทำประมาณสักครึ่งเซนนะคะ หรือว่าหนากว่านี้นิดหน่อยได้นะ ถ้าทำหนามากๆนะคะ มันก็จะสุกยากนิดนึงนะ อบประมาณสัก 150-160 องศานะคะ จนกว่ามันจะแห้ง สำหรับในหม้อทอดไร้น้ำมันเราอบที่ 160 องศา 7 นาที แล้วก็เอาออกมากลับด้านอีก 7 นาทีนะคะ หน้าตาตัวที่อบในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะดูดีแล้วก็ดูสวยกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจะกรอบมากกว่านะคะ เพื่อนๆจะไม่ได้แข็งมากเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นคุกกี้แบบซอฟต์คุกกี้นะ มีความกรอบข้างนอกนะคะ ส่วนข้างในก็จะนุ่มๆนะคะ กลิ่นค่อนข้างหอมมากนะ เป็น ความหอมจากมะม่วงสุกนั่นเองค่ะ ลองไปทำดูค่ะ